หลังมีฉากคือร้านขายคอมพิวเตอร์นะคะ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยที่มัน contrast มีความแตกต่างกันแรงๆเนี่ยคุณเก็บเอาไว้เลย อ่า ทีนี้นะคะ ทีเนี้ย อ่า อันนี้ อันนี้ก็กัดปลาชนไก่เนี่ยค่ะ วัดพระแก้วนี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเคาะไปให้ดูก่อน นี่ก็ขี้เมาอยู่ที่วัดพระแก้ว อ่า อืม เอ่อ แล้วก็การบันทึกข้อมูลเนี่ยค่ะ การบันทึกข้อมูลนะคะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูเคาะภาพไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยค่ะ นี่ก็นั่งอึอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ ภาพพวกนี้ อ่า อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอครูดูนิดนึงก่อน ภาพเป็นยังไงวะ เก่ง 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 มาช่วยพี่ น้องช่วยพี่ดูนี่ พี่จะดูภาพรวม ทำไมภาพมัน มันจะเรียงลำดับไม่เหมือนนั้น แป๊บหนึ่งนะคะ ขอข้างนอกนิดนึง อ่า อ่า ได้ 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 อืม อันนี้เนี่ยค่ะ ก็ไปที่ ค่ะ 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 อันนี้ก็ทหารกองทัพไทยใหญ่ที่ครูไปในพื้นที่ที่ชายแดนนะคะ ที่ทำสารคดีที่ข้ามไปฝั่งรัฐฉานนะคะ ในกองทัพไทยใหญ่ลงพื้นที่กับเขาเนี่ยค่ะ กินข้าวก็ยังกินในหมวกเลย พวกนี้เนี่ย เพราะว่าถึงเวลามันยิงกันตลอดเวลา โยนข้าวทิ้ง เอาหมวกสวมหัวแล้วยิงกันต่ออะค่ะ นี่เขาฝึกทหารกันกองทัพของกองทัพรัฐฉานของเจ้ายอดศึกเนี่ยค่ะ ที่ไปนี่กำลังวิ่งกันอยู่ตอนแต่รุ่งเช้านะคะ ฝึกกันกระมอมกระแมมเนี่ย ชีวิตนี้อาจจะได้เห็นครั้งนี้ครั้งเดียวก็ดูกันไปแล้วกันเลย นี่ก็ชีวิตของพวกพลทหารพวกนั้นก็เป็นชีวิตในการเขียนสารคดีแบบนึงนะนะคะ ว่าคุณเลือกได้ค่ะว่าจะไปทำงานเสี่ยงขนาดไหนนี่หลุมหลบภัยของเขาระเบิดลงตลอดเวลา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงตลอด อ่า ทีนี้ว่าด้วยการบันทึกข้อมูลนะคะ สมุดบันทึกข้อมูลดีที่สุดคือสมุดมีเกลียวพับแล้วเปิดได้ ถ้าปกแข็งหน่อย อันนี้ปกแข็งกำลังดีเลยค่ะ เมื่อก่อนครูใช้พวกนี้แต่มันหาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนั้นไปซื้อที่ห้างอะไรที่ภูเก็ตที่มันเพิ่งถูกไฟไหม้ไปสองสามเดือนก่อน เออ นั่นนะเขาขายพวกนี้ดีมากแต่ว่ามันหมดไปแล้ว แล้วก็สมุดเป็นเกลียว พับปิดเปิดได้ เพราะเวลาเขียนเนี่ย ลองอย่างเงี้ยค่ะ work ที่สุด พับอย่างเงี้ย work มันมือ work เขียนที่สุด แล้วก็นะคะ เรียงลำดับหมายเลขไว้เลยนี่ เกาะยอหนึ่ง เกาะยอสอง เกาะยอสาม ถ้าเฉพาะพื้นที่ทำเรื่องเกาะยอนะคะ ก็เรียงลำดับหมายเลขไว้เลย ข้างในนะคะ ข้างในสมุดมีอะไร ข้างในก็แปะนามบัตรไว้จะได้ไม่สูญหายไปไหน เวลาลงพื้นที่เขียนสารคดีแต่ละครั้งนะคะ แต่ละที่เนี่ย คุณจะได้ไม่ว่าต่างประเทศในประเทศจะได้นามบัตรมาเยอะมาก แล้วถึงเวลามันหาย ถึงเวลามันลืมไม่รู้จะไปไหน แปะไว้เลยนะคะ แปะไว้ในสมุดเลย ตั๋วเครื่องบงเครื่องบินนี่แปะหมดนะคะ เพราะอะไรไหม ตั๋วเครื่องบินมันจะทำให้เรารู้ว่าเราไปวันที่เท่าไหร่ ไปเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ทำให้เรานึกย้อนกลับออก นึกย้อนกลับเข้าไปได้นะคะอ่าแล้วก็ข้อมูลที่ต้องบันทึกนะคะนี่ นี่สมุดลำดับเล่มที่เท่าไหร่นี่ครูเขียนไว้เลยเล่มสามสองเล่มสามสามอะไรเนี่ยเรียงลำดับเอาไว้ เรียงลำดับไว้ตอนนี้มันถ้าในประเทศมีประมาณเจ็ด สี่สิบสี่สิบห้าสิบเล่มแล้วก็จะมีไอ้แยกแยกย่อยๆอีกหลายเล่มแยกแต่ละประเทศอะไรอีกนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ต้องบันทึกนะคะเวลาไปสัมภาษณ์ชาวบ้านนะคะ ชื่อของเขา อายุ กี่ปี แล้วก็วงเล็บปีเกิดเอาไว้ด้วย ตอนหลังนี่พี่อเนกนะวิกมูลคุยกับแกแกบอกเฮ้ยเอียดบันทึกปีชวดฉลูมะโรงมะเสงเอาไว้ด้วยบอกเออเออเออเพราะว่าชาวบ้านเวลาคุยเนี่ย อ๋อพักเบรกแล้วใช่ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยงั้นพักเบรกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรื่องบันทึกข้อมูล อ่ะมันมันพักเบรกแล้วแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอีกหรือว่าอีกสิบห้านาทีงั้นเอาบันทึกข้อมูลให้เสร็จก่อนแล้วกันค่ะอายุ เอ่อ หกสิบเอ็ดปีปีอายุนะคะ วงเล็บปีที่เกิดของเขาเอาไว้ด้วยเพราะบางทีเนี่ยบางคนน่ะเวลาเราไปเราไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลในนี้ค่ะเราไม่ได้จดว่าเราไปวันที่เท่าไหร่บางคนมันช่วยไม่ได้จดว่าว่าเราไปสัมภาษณ์เขาวันที่เท่าไหร่ เวลาอายุที่จดมานี่เราไม่รู้แล้วว่าว่าอายุนั้นเขาเริ่มเริ่มปีที่เขาอายุหกสิบเอ็ดปีมันปีพศอะไรถ้าเราจดพศเกิดเขาไว้ด้วยเนี่ยเราจะ จำได้จำได้แม่นยำนะคะอ่าแล้วก็ที่อยู่ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อายุปีเกิดบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ วัน อ่า วันเวลาที่สัมภาษณ์ นี่ครู เขียนเอาไว้วงเอาไว้เลยแล้วก็ เริ่มต้นเนี่ยกว่าจะจบวันนี้เริ่มต้นของวันที่สิบเก้าธันวาคมห้าสาม อ่าอันนี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์นายทหารไทยใหญ่อะไรเนี่ยอืม วันทำงานที่สัมภาษณ์ แล้วก็ถ้าต้องฝังตัวในชุมชนนั้นนานๆทำแผนที่บ้านแผนที่สถานที่ไว้ไว้ด้วยก็ดี ทีนี้คุณมีหลายเล่มแล้วเล่มหนึ่งนะทั้งเล่มของคุณเนี่ย แล้วคุณจะพลิกดูเจอได้ยังไงอะคะว่าคุณสัมภาษณ์เรื่องไหนไว้เล่มไหน เนี่ยสำคัญและจำเป็นหน้าแรกเนี่ยค่ะเว้นเอาไว้เลย หน้าแรกเนี่ย เว้นเอาไว้ก็ได้อันนี้คุก เนี่ยแผ่นแรกเนี่ยค่ะเว้นเอาไว้เลยทำสารบัญ สารบัญก็ดึงแต่หัวข้อหลักขึ้นมาแล้วเรียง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 ไป แล้วเรื่องไหนที่คุณจะเขียนนะคะจะหยิบมาใช้งานได้เนี่ย เอาปากกาสะท้อนแสงขีดไว้เลยเพราะเราจด นี่มันใช้สำหรับสมุดโน้ตประจำวันของคุณก็ได้นะคะทุกวันเนี่ย มีสมุดโน้ตประจำวันแบบทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณไปไหนมาไหนบางทีคุณต้องเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้น่าสนใจ เจอประเด็นที่น่าสนใจในหนังสือคุณลอกมาไว้เนี่ย เป็นสมุดโน้ตประจำวันเลยคุณทำแบบนี้ไว้ได้เลย แล้วเว้นหน้าแรกไว้สำหรับทำสารบัญ ไอ้สมุดที่ครูให้ดูทั้งหลายเนี่ยก็คือเนี่ย นี่ก็สมุดโน้ตประจำวันของครูเล่มสี่สิบเนี่ย มีเรื่องคำบรรยาย การเขียนสารคดี โน้ตเอาไว้เหล็กไหล ปูนเพชรลำพันพิราช เหล็กไหลครูสมบัติ ช่างช้อยครูสมบัติอะไรเนี่ย คือไปแล้วก็คุยคุยกับชาวบ้านก็เขียนเอาไว้แล้วก็ขีดเอาไว้มาดึงเอามาเขียนสารคดีเรื่องนี้ได้ นี่ทำเป็นสารบัญเอาไว้เลยเนี่ยค่ะ อ่า ประวัติแดงภัทรชาติสาวจ้วงอะไรเนี่ย พวกนี้ทำเป็นสมุดโน้ตแล้วมีสารบัญเอาไว้เลยนะนะคะ อืม แล้วก็เรื่องไหนในสารบัญจะใช้เขียนเป็นสารคดีได้ใช้ปากกาสะท้อนแสงขีดไว้เลย และในเนื้อหาส่วนไหนจะเอาไปเขียนก็ขีดปากกาสะท้อนแสงเน้นข้อความเอาไว้เนี่ยค่ะ เวลาที่จะต้องเอาไปเขียน